เธอคือเหตุผลให้ฉันกลับมามองฟ้า EP 7 เธอคือเหตุผลให้ฉันกลับมามองฟ้า ฝนตกอีกครั้ง เสียงฝนตกอีกครั้งในค่ำคืนนี้ คราวนี้ฉันไม่ได้พกร่มมา เพราะฉันลืมไปแล้วว่า การมีร่มมันช่วยอะไรได้ ถ้าคนที่ยืนข้างๆ ไม่ใช่เขา ฉันยืนอยู่ริมถนนกลางสายฝน ไม่รู้จะเดินไปไหน โทรศัพท์ในมือสั่นไม่หยุดจากสายเรียกเข้าของเขา ฉันมองหน้าจอ แล้วก็กดปิดเสียงไป ฉันคิดว่าถ้าไม่เห็นหน้าเขาอีกสักพัก หัวใจคงจะสงบลง แต่ในความเป็นจริง มันกลับยิ่งร้าวมากขึ้นทุกที ขวัญ เสียงเรียกชื่อฉันดังขึ้นจากด้านหลัง ฉันสะดุ้ง หันไปมอง และเห็นเขายืนอยู่ตรงนั้น เปียกปอนพอๆกับฉัน หอบหายใจแรงราวกับวิ่งมาจากที่ไกลๆ ฉันเบิกตากว้าง ที เสียงของฉันเบาราวกับกระซิบ เขาเดินเข้ามาหาฉัน ฉุดแขนฉันไว้ ทำไมไม่รับโทรศัพท์ ทำไมต้องหนีผม เขาถามด้วยเสียงสั่นเล็กน้อย ฉันเม้มปากแน่น พยายามกลั้นน้ำตาเอาไว้ แต่สุดท้ายก็พูดออกไป ฉันเห็นคุณกับผู้หญิงคนนั้น ที่คาเฟ่ เขาชะงัก มองฉันนิ่ง ก่อนจะหัวเราะเบาๆอย่างหมดแรง แค่เพื่อนครับ เพื่อนสมัยมัธยมที่มาขอให้ช่วยติวให้ เขามองเข้ามาในตาฉัน ราวกับอยากให้ฉันเชื่อ ผมไม่รู้ว่าคุณคิดแบบนั้น ผมขอโทษที่ไม่ได้พูดให้เคลียร์ตั้งแต่แรก ฉันกำร่มแน่น น้ำตาผสมกับหยาดฝนจนแยกไม่ออก แล้วคุณมาหาฉันทำไมคะ เขาก้าวเข้ามาใกล้ เอื้อมมือมาจับไหล่ฉันไว้ เพราะผมรู้ว่าคุณจะไม่รอให้ผมอธิบาย เพราะผมไม่อยากให้คุณหายไป โดยไม่รู้ว่าคุณสำคัญกับผมแค่ไหน ฉันมองหน้าเขา ใจเต้นแรง ฝนยังคงเทลงมา แต่ตอนนี้ มือของเขาอุ่นกว่าฝนเย็นๆรอบตัวทั้งหมด ขวัญ เสียงของเขาเบาเหมือนคำสัญญา ต่อให้ฝนจะตกอีกกี่ครั้ง ผมก็จะตามหาคุณทุกครั้ง ฉันหลับตา สูดหายใจลึก แล้วพยักหน้าช้าๆ เหมือนปล่อยให้ทุกความรู้สึกค้างคาเมื่อกี้ ถูกฝนล้างไปจนหมด เมื่อฉันลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง รอยยิ้มของเขายังคงอยู่ตรงหน้า และในตอนนั้นเอง ฉันรู้แล้วว่าฝนที่ตกลงมา ก็แค่เหตุผลหนึ่ง ที่ทำให้เราได้กลับมายืนข้างกันอีกครั้ง จบ
ถ้าชอบเรื่องนี้อยากสนับสนุนเราสามารถโอนผ่าน QR Code ที่ปรากฏบนคลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณจากใจค่ะ